<ไ>สบายดีทุกคนมาฟันกล้วยทุกคนกล้วยตี่เป็นกล้วยที่ว่าปั้มกับอีพอรักมาแล้วทุกคนเก็บมาไปข้างทางเก็บแต่รักมาได้นี้เลยหนักกเลยมาเบ้าเดพี่น้องหนักกันเปล่าเข่าซะอยู่ลาวนหน่ะฮ้อนฮ้อนทุกคนฉันนี้ว่าทุกคลิปเลยว้าเพราะว่ามันฮ้อนอีหลีปีนี้เลนะ อ,อปกติบริหอนป่านนี้ก็แล้วสอง,องเมนูนอกก็คือตัวดักแด้ก,กับอันต่ำขา้าวโพดซอยมูนโพดเพราะว่ามันหอนสบายดีทุกคนมาพบกับสนันนไอซองสันนิชาแนลเนาะยูบอนกาบอนเดิมเพิ่มเติมคือเมนูใหม่ทุกคนก็คือมื้อนีนสน้สันนซื้อขา้าวโพดหรือว่าสาลีซื้อสนลีมาต้ม มาต้มกิ่นเนาะมาเฮือนคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้เขาเฮาจะพากันไปตัดันมบกล้วยเ้าจกหน่อยแซนี้พาไปเบิ่งเนาะตัดกล้วยตัวใหญ่ๆค่ะนะเพราะว่าบุ๊มีเหตตัดเหตุเมมมื้อนี้มีมีหลานแล้วก็มีต้อมเนาะอยู่ในกานสองคนแล้วก็แนี้พร้อมสซนดี่สิบปสวยเนาะก่อนอื่นมาทำมาต้มสาลีนี่ก่อนเนาะเพราะว่าแนีสิเห็ุเป็นเมนูลดทุนแนี ก็คือต้มได้มาแล้วก็ต้มปลาว้เบิดเลยอู้จีบกินได้มาแล้วก็ต้มปลาว้เบิดเลยเนาะเราก็สิกิ่นอยู่นี่แดแเราก็เสียไปเฮือนแดดเราก็สิเห็ดเมนูเป็นต่ำข้าวโพดใส่ไข่ต้มแต่วกอนอื่นมาทำมาต้มก่อนเนาะเราจะแกะเปลือกตัวน,นี้ออกแกะแตนิ่้แกะออกหน่อหนึ่ง ตัวนี้จะแม่นกินลินเนาะกินกับหลานแล้วก็ต้มเนาะเมนูของาพาก็จะมีอันมื้อนี้จะมีซี่เค็ตอันต่ำข้าวโพดนี่แล้วกากินกับจืนจืนลูกซีนเนาะลูกซีนปลาหมึกตัวนี้เนาะลูกซีนปลาหมึกเนาะสิจืดลูกซีนปลาหมึกนี่นกับกับต่ำ เมนูนี่ก็คือซีมีแต่ซันนี่กับหลานกินเนาะตอมโกินตัวนี้คักจะปิ้งเนาะปิ้งตัวดักแด้เนาะกินเกือบทุกมื้อเลยปิ้งตัวนี้กรับตัวนี้จะเป็นเอาโฮยหน้าเนาะส่วนอมโมซับนี่ซันนี่ซิมาเฮ็ดเมนูปะไว้ให้แม่ก็คือเมนูอัน่นอยากกินยำมะเขือสามมาเขือนะ ไสหมูซับไสหมัดปีแล้วก็ซอยมะเขือไสเนาะเดี๋ยวจะนนี่สิมาเฮ็ดตัวนี้หันเป็นเมนูตอนแรงตอนกินข้าวเนาะส่วนมาตอนนี้จะเฮ็ดเมนูกินลิ้นก้อนแล้วก็ท้ากันเป็นตักโตกล้วยเนาะกล้วยเนาะเอาลงสันนี่กระเสียไปกินอยู่เหือนบีหนึ่งเนาะบีใหา่ยไงหละก็ให้แม่เอาไปขายเนาะเพราะว่าพานมาเพิ่อกลับไปขายเนาะมันแทบแทบหลายทุกคนไปเข้าไปเบิ่งตอนที่ตัดต้นกล้วยเลยเนาะ ตัดมะก้วยเอาเรือกล้วยลงเลยต้มาบบฟ้าไปเพื่อเมื่อยว่าสักคนล้างรถหักก็แล้วเร็จรถหักก็แล้วเดี๋ยวจะมีสิมาต้มอันนี้ก่อนชนะแล้วก็ซิปิ้งอันนี้ปะาใบเลยใส่แต่รสด,ดีย่างเดี่ยวเนาะอันนั่นบัใไส้ก็ได้กระเทียมนะหรือว่าไผ่ไผ่ซีไซส่กระเทียมไซส่อย่างก็ได้เนาะแต่วละชนี่ซีไซส่แต่รส,นนส,สด,ดีแล้วก็ไปปิ้งชิพานาทีไป,ไปไปใส่หม้อทอดไรนะ้น้ำมันชิพานาทีไฟ ร้อยหกสิบหรือว่าร้อยแปดสิบก็ได้แล้วแต่ถ้าว่าักมากก็ใส่ร้อยแปดสิบตัวนี้หมอหาณสนะสนิสิเอาอันนี้ต้มลงเลยบบได้ใส่เกลืออบใส่น้ำตาลนะเพราะว่ามากอันสาลีนี่มันหวานอยู่แล้วสนิสซื้อสามโลนาะโลละแปดพันกิบ บางเธอมือวันเกิดเนาะกะซิเฮ็ดเมนูนี่เพราะว่ามักเนาะสามโลเนาะได้ได้แปดอันแบบนี้โลละแปดพันกิบเนาะบางเทือมือวันเกิดชันนี่กะซิซื้อมาเอามาต้มแล้วก็มาไว้ตําเนาะแทนเมนูตํามะฮุงโลตีกันเมือนั้นทุกคนมาสิกินมบไดกกินงัซมอนก็เลยซิม่อุูดเมื่อพูดแม่เลยวีอันนั้นดับแดงเลยนะ ไดอบลได้มากในโรตีนะรัดบดี่ซ่ป่วยล่ะต่อไปสันนี่สิมาเอือกแมงอันนี้เนาะแมงดักแด้เนาะเครื่องถ้วยนี่ราคาเจ็ดพันกีบเจ็ดพันสองร้อยกีบสิบสองบาททุกคนเขาใส่แต่ขนมใส่แต่รสดี น้ำมันอีกล่ะแต่ว่าซันนี่ลดนน้ำหนักกระโลลงโล,งล,งลงนึงล่ะแต่ว่าก็ได้เห็นความแตกต่างแต่ว่าน้ำหนักกะกระโลกละซันี่ก็ไ่ได้คุมอีอย่างหลายเนะราไ่ได้คุมอาหารอีอย่างหลายก็ผู้กินแต่ข้าวเหนียวเราข้าวเหนียวกินกินหน่อยนึงเราธรรมดาค่ะนีกินข้าวนะสองสามปั้นถึงไห้กินแต่ว่าตอนนี้หัน เหลือเคิงปั้นที่ันนี่กินเนาะกายนั่นจะเป็นเป็นของกินทาเลยก่อนต้องสเบตตัดกล้วยเดี๋ยวเซนนี่ละสซนี่เนาะปิ้งลวก็สิบเบตตัดกล้วยละตัวนี้มันมัน,มนอยู่เนาะแต่ว่าเซนนี่ก็บม่ได้กินทุกมือ่อก็สามเมื่อกินสองเซ <laughs> นนี่ใส่ไฟร้อยร้อยแปดสิบสิบนาทีเดี๋ยวเราไปตัดต้นกล้วยก่อน ตัวน,นี้กล้วยที่เฮาสิตัดนะทุกคนสนีโทรหาแม่แล้วแม่บอฮับว่าสิถามว่าอันเอาลงจากอันเครืออ่นะตัดลงจากเครือแต่ว่าเพื่อนบ่ฮับทำอีสันนี้ก็ว่าเสียเอาลงเรือนหนึ่งแต่ว่ามันแกลน่แล้วเนาะเราอันหาเวลาหรือว่าหาคนเอาลงให้ยากกันเลยว่ะเสียเอาลงทั้งสองเรือเลยสะมมิตรถาตต้มกับหลานเอาลงเนะาะบ่ฮูว่าเสิเอาลงวิธีไหนสันนี่ก็บเคยเห็ดจากเทื่อ คนหมักม่วงอันนี้ลนมันสุกยังสิคือสีแซบเดี๋ยวสีเห็ดเป็นเมนูของหวานนี่ยป้าหมักม่วงอันนี้หมักม่วงอันนี้นะตอนดิบนะส้มส้มซันนี่จะมักกิ่นหมักม่วงคือหมักม่วงที่ออกใหม่ละโดยที่แบบเกแกนมันยังบมแข็งนะหมักม่วงอย่างกระแซบยกเวน้นหมักม่วงเบาซันนี่บหมักหมักมก่มกมวงเบาแต่ว่าหมักม่วงอันนี้ตอนดิบผันส้มส้ม,สมแล้ว โตซุกจังซีนี่หอมหอมมักม่วงสามระดูก็เจอเอินว่ะแต่ว่าซันนี่ซีมาซอกอีกก่อนซันนี่ซีมาซอกอีกมันต้องมีอีกเนาะซันนี่ซีเอาบ่มไว้แซบได้มักม่วงอันนี้แถวนี้นะเฮามาใกล้นะมีแมงอย่างบุ้ยิบยิบแงมยับสมเพอะว่าแม่ตัดออกแม่จะตัดงาหมักม่วงบางงาไปทิมหันเพราะว่ามันมีแมงไม่ยิบไม่ยับจังซีนเนี่ยซันนี่ก็เลยว่าเอาน้ำอันน้ำหมักน้ำหมักฝักขูนมาให้แม่ เดมน้ำอันนี้แต่ว่าเอามาซื้อยังบร่ได้หดเถ่อทุกคนมีแต่ว่าอันจักหน่อยซันนี่สีปุน่นสีปุ่นนั้นน้ำเนาะปุ่นจักอันหลิตรหนึ่งสีดแถวนี้ก่อนตัวนี้เขียวสเสเบยหลายได้หมกมวองอีเมย์พอนะหอมขนาดเสียที่ตะบุงนี้ใบเตยในะส่ละใบเตยใส่แหงซีหอมนะซันนี่สีเอาไข่ใส่พร้อมเลยทุกคนต้มประมาณสองสามหน่วยกัะ ไปหนีเลยจึงเสียเวลาใส่ไข่ลงไปสามหน่วยสบายดีสี่คนวัน <c oughs> นี้พบกับต้อมนบเาต้องตกใจเลยทุกคนเลยที่ถือมีดมาอย่นี้มาฟันกล้วยทุกคนกล้วยนี่เป็นกล้วยที่ว่า้ัมกับอีพอรักมาแล้วทุกคน <c oughs> เก็บมาแต่ขางทางเก็บและรักมาได้นี้เลยแบบว่าคนจีนเขาปลูกแล้วมันลามตามทางกันนะลามตามทางแล้วแบบขาวบไส้กันนะขาวบไสแล้วก็เขาก็เขาไมาด่าเขาก็ชิคุดนอมาที่บอกคุดนอแล้วก็มาทิ้มไปตามเคียมทางเสร็จแล้วก็ไปเก็บเอาอะไรเก็บเอาดํานอมาเนาะนี่แล้วก็มาปลูกโนเดียวเท่านั้นตอมมาสมัยรุสมัยเก็บสมัยสิบแปดอ่ะบอกเอาเมียงมาฮ้องเนต่อมพี่นะไอ้นี่ครมา ตวนังมันแตกเหรอเอาเลยธรรมดาปตัวนั่นอเอ,อไปเสนอบพดีบุพเพละเดินนันท่านะเอยว่าเอาเมียมาห้องกันบโ่โอ๊ยโอ๊ยระวังเด้เสียวเสียว <c ười> หนนละคนนี้เเอาใหม่ขำนี่ออกกันบ่เออ เอาเอาไมค์ามออกแล้วมันจะลุดลงมาเออไมั้ยครับอกสันไม่ชวยนะไม่เลื่นปพูดมันมันมันทึกเหรอมันทึกมีดเหรออ่ะเดี๋ยวทึกมีดล้างกันเร็เยี่ยมโต้ล้างให้ไสรล่ะ bác mà là tép mà là nã nọ cốt mà hơi nương luôn cốt mà nó được ở đây tắt nè tách cốt cốt là nương luôn áo á nương mày hông mày <laughs> ណោះខាប់ទៀតเนาะฮอตទៀតเนาะដៅតាមកគត់មកអីយ៉ាងបងគឺណាស់ញ៉ាប់ទៅដែរនេះអបញ៉ាប់ត់អលុំហាក់សុខលោកมาហាមกันទៅតណាក់កោបបនេះណាក់អគាត់បកញើ นักก้นเบาเบาด็พี่น่องนักก้อนเปล่าเข่าซะอันนี้ก็คือเป็นมะก้้วยี่ไหมพวกมีการซีดพวมีอย่างเลยมะก้วยธรรมชาตธรรมชาติแท้ๆได้เนี่ยเพราะว่ายุข้างอันห้องน้ำตั้งเมืไว้เป็นเขาเมไห สมันนี่บ่เล่เนี่ยเออมัดแล้วก็เอาเอาอันจองซะบอนะหันก็ได้ตอกเอากระตาอองแม่ทยว่าันตัวนี้น้อยกอตัวนั้นได้ตัวนั้นเคือยาวก่อนตัวนี้เคือสั้นแต่ว่าบีนึงกอยู่ลุมหันมันเล่แล้วได้หันอยู่ลุมหันมันมีหน่วยสุกเด้อละ ได้ลองไปพิมันไหมแมยมาจิงสิตัดเห็ดเป็นวีเป็นวีอืมจักหน่อยละมาเด้อเดยกินถะตํ้มสองฟักหนึ่งก็พออีแลนไปดรัไปอืมเอาลงแต่เครือเดียวก่อนเอื้อโทรถามอันนี้แม่บทอบแต่ว่าตัวหนทันมันงามตัวดนีบกงามเนาะ ต้องซื้อคอตัวไปออกกำลังกายกันเนาะเบิ่งจากคนที่เก็บเกี่ยวมาตอนสงการเลยทุกคนเนาะมะม่วกับไขมันตุ้ยแหงโซนนี้ฉะนั้นเลยมันต้องต้องไปแรนตอนนี้กลับมาแล้วพอดีมากินน้ำไมนี่เลยนะโอเคซิซุกแล้วทุกคนมีแต่สิบเกี่ยมต่ำเครื่องถาบมะม่วว่าอันเครื่องยังครบบอมักเลนมักนาวมีบอบนแน่ใจว่าอยู่เฮือนี่มีมักนาวบอจสนีกัลืมซื้อมา แซทหาแม่กินอิกกโบได้คือซิเมนนั่นนะโทรหาเพื่อนกบฮับคือซิเมนมีแขกหลายทุกคนมีคนเจ็บหลายไปเอากล้วยมาแล้วทุกคนเอาลงแต่เครือเดียวลืมเบิ้ลไฟคล้องคอ,งอ,งองเร็วอันนี้สิก,กินท่าเพอบ่าอดมงผินแล้วนะจันหน่อยฉันนี่ต่ำนะันนี่ก็สิก,กินท่าแล้วกัน มีแต่ซิแบงไว้ไป้ต่ำอีกสองหกก็คือไฮโตยกับแม่แล้วก็ตอมกับโมตอมแล้วตัวยังไปสวนในโบมาเถอะพาเพิ่มมาลระสิต่ำให้เพิ่นกินมนังนาโบมีกันเลยละเซมมังข่าเอาเดวสนิซิลองเอาอันสารีมาปอกเมื่อก่อนมามาสุก้วบอทุกคนต้มสารีเขากันเียบน้อยแล้วเนาะสนซนิซีต่ำคกหนึ่งก่อนมือนี้สนิสิต่ำสามคกเนาะต้มไข่ ต้มไข่มาสามวยวยนั่งยิงพื้นดูหันยังเอาได้ซันนะี้น่ะบ้านหวานคนของการเามาขายจะนิื้อน่ะเป็นซันนี่ใหม่ๆข้าวโพดใหม่ๆเนาะกำมงสิตมกินกับหลานสองคนก่อนกินอันนี้ลแล้วละกันซันนี้ก็ต้องได้มาแต่งกินให้แม่อีกเนาะแต่ว่าอีพีนี้มันกิ่นอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่าขา,า่ไปเขาจะมีจืดจืดลูกซีนลูกซีนแบบหมุกเนาะจัหน่อยเนาะแล้วก็เต๋อดักแด ก็โทษอันนี้ช่วงนี้หมักหนาวแพงเนาะยู่นีกระบอมีไส้อันน้นมามะขามเปียกชันนี้สิเอาส่งฝาก,งกว่าฝากหงึ่งบอีมก,กินอันนี้ตังตังข้าวยูรลาวนะ่ะฮ้อนฮ้อนทุกคนชันนี้แวาทุกคลิปเลยว่าฮ้อนมันฮ้อนอีลีปีนี้นี่นะฮ้อน ปกติบริหารปานนี้เด็ดในลัก็สะนิกาซิมาซอยทุกคลิปสนนี่ต้องว่านะวันมันห้อนค่ะทุกคนก็มันก็ห้อนอีหลีร้อนนั่นเนี่ยสนนี่มากินต่าข้าวโพดมแซ่บใส่เครื่องปรุงหน่อยเดียวก็แซ่บละขะ้าวโพดมันแซ่บซีมไหมกัน ลซาลีส่วนตัวจะแซ่บอ,อร่อย วันเสาร์วันเกิดชันีหันพอดีทืบกับอันดองพี่น้องทุกคนถืกวันเสาร์คือกันงทึบดองพี่น้องกันเลยก่าสิได้ไปดองก่อนบางเธอกระซิจัดวันทิตบางเธอกระซิจับก่อนหน้าเป็นวันศุกร์หรือวันจังไดนว่บอกวันศุกร์ก็ได้ถ้าได้กระซิได้วันพระัทนี่แหละทุกคนเมื่ออื่นนี่บางเธอถ้าปรจัดเมื่ออื่นก็เป็นวันอทิต อีมเราได้กลิ่นยังไงล่ะบุฟเฟ่ตทุกคนมักกลิ่นแบบนี้บาจันนี้หมักเล็จริงสี่มักม่วงคือกันเมื่อคืนเนี่ยห่ะตันนี่ตัดสินแล้วเราก็บก่ได้กิ่นเข่าเลยได้ทุกคนอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็นอนเลย นิ่งไงธรรมดาต้องมีผักหอมฝีใส่จะหัวบรซกันได้เริ่มต่ำเลยผักเผ็ดใส่ซีน่วยก่ายใส่สองฟักผักเผ็ดเอามาจะสวนเกลือเป็นัวน้้ำตาลกะปิเกลือหน่อยหนึ่งแตงกินโบไซเกลือบรเซ่บเลยทุกคนมันต้องมันต้องใส่หน่อยหนึ่งแบบว่บมันจะซูรสคิดไปเองบอกหรือว่าแมน เมนแท้แต่ตามทีจนนีสังเกตเบงกระนั้นแทไรเด็กเป็นบวมเป็นจงตามนีอันมามาลองเบงกับเมนแทไรเขาต้องอเอาเกลือใส่เขาต้องเอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งน้ำตาลทรายบัมีอาน้ำตาลมะพร้าวใส่หน่อยหนึ่งแต่ว่าคนล้าวจะหลายนะจะจะ,จะไม่ค่อยกินน้ำตาลปิดน้ำตาลก้อนอีหยัง,ยงนะ น้ำตาลมะพร้าวเยี่ยส่วนใหญ่จะกินเป็นน้ำตาลทรายทั้งคัดสีทั้งบบคัาาดสีนะอันนี้จะน้ำตาลน้ำมะพร้าวใส่หน่อยหนึ่งแคบๆหน่อยดอกะหลายหน่อยนงกกึงตะกี้เห็นตับยังไม่ได้ใส่เลยน้ำตาลนะ่ะแซนนี่เป็นคนที่บบคอยกินน้ำตาลหาแบบว่าเมนูทิโบเมนเมนูของหวานนะคะ เป็นเฟอเป็นขาเปียเป็นขาปุ่นนี่ยก็ได้ใส่เลยแต่ว่าต่ำนี่ค่ะก็เริ่มมาใส่คาะบุปปลังนี่แหละเริ่มใส่มาใส่กะปรีที่ใส่มาขาม่ากะนามะข่าพร้อม ตอนต้องขายขายตำขายอาหารทะเลปกติสนนี่ก็บริใาปลาเด็กเนาะแต่ว่าเมื่อนี้หลงใสไปแล้วท่านขนาดจักหน่อยจึงสิไปกินอยู่ห้องแอร์ะันนี้ใส่นวยยนึงเลยจิพยายานพยานามกินผักหลายๆปกติเันิีต่างใส่แต่น้ำป่าน้ำบริษาย,ยปลาเด็กแต่ว่าเมื่อนี้หลงตัดใส่ละแซ่บคือเกา่าทุกคนอร่อยมากอร่อยมากอยากบอก พอลาสนี้ก็สิเอาขาบพูดใส่เลยค่ะคุ้นคนเก็บเลยละกับคุ้นคนเลยอร่อยจริงๆพาไข้ใส่ก่อน อร่อยอร่อยตำข้าวโพดอร่อยอร่อยตัวที่ยังบบแล้วก็คือจืดอันนี้จืดก่อนดปูปิ้งเอาปิ้งออดี็เีจืดมันมีน้ำมันหลาฉันิีรดทุนฉันมีตรงปิ้งเอาตัวรักแบบ่ฉันได้ตั้งเวลาสิห่านาทีแต่ว่าตอนนี้ซีไปนั่งกินก่อน ัวลิสุงมะดินโยก็แล้วสองเมนูนอกก็กคือตัวดักแด้ก,กับอันต่ำข้าวโพดซอยมูนโพดเพราะว่ามันฮอนย่นางอันลูกซีนยันงปิ้งยูฮันกินน้ำหลากินน้ำกินน้ำหลาสองคนก่อน,นจาไหนจึงต่ำให้กะเจ้าแต่ว่ากินสองเมนูนี่ก่อน ຈານໂຕນີ້ຊື້ໄດ້ວ່າອັນຊາດນີ້ໄປຊື້ຈານກັບແມ່พอຊື້ສົງຈານຊາດນີ້ຊິເອົາຫຼານແມ່ມາບໍ່ບໍ່ເອົາແມ່ບໍ່ມັກແຕ່ວ່າຊານີກດມາ2ອັນສົງໃບຄິມກນບໍດນິຍປແດກນະບຊບພອສນປາ มีใสยหลานไปใต้ไฟไม่น่นรักแฮมพอดอันนี้มืหักกล้วก็พดไถึงพดอันเ้อะเสิร์อัน,น,ป,นประเด็กใช้เสิรนฟขนมป้าสับหนมตักเสอร์ฟคนละนอันขึเคมนะั้งั่าเกิขึ้มนมะา อันนี้บักโต้กับแฮมก็หวานตัวนั้นเ,ลลเนส้นดูนะเส้น <c oughs> แต่ว่าเส้นของพ่อเส้นก็นบวมมีมะนาวเ <c oughs> สื้ออันมะขามใช่มะขามมันออกหวานหวานบวกกับปะเด็กออกหวานเชฟคุณว่าสิริอยู่ อะไแบบนั้นสิมาซินอะไรจืนสบจืนจัดสมองอะไรเนาะจิงเนาะ้ตัว,ว,วมันไปห้ามีแม่นั้นปุ๊บมือ่อน,นีาา้ก็ได้มาค่ะเอออุ่นข้าวเย็นเนาะเวยเห็นย้ำมะเขือให้มก,ออกินกระเพเข้าวันนีเลยของคนช่วนี้กินแม่อัน,นตลอดแบบอันก็ด กินไนมะ่กินจะใครเนาะใส่นกโตหัวผลีอืม,มนกโตหัดเดือยนกโตแฮนด์งอลเอาใครเนี่ยมาเนาะมาเซ่นเนานะเสร็จกินอันนี้แ,แล้วเราก็จะไปแจงกินแต่ว่าจะเป็นอีพีต่อไปเพืเ่อแจงกินเนาะต่ออีกหน่อยหนึ่งก่อนทุกคนลูกซีนลูกซีนปลาหมึก จะออกม่วงๆความมึกีหยังวมุกหลอกซื้อมาเสียมึงใช้ไปแล้วไ่ได้จืดใส่หม้อทอดอ่ะหม้อทอดแล้น้ำมันมี่แหละเออคือแม่นวดปวามมึกเหนียวเลยหูอะไรแบบ นาะฟักเซอร์ปลาหมึกน้อยแซ่บยังไงจืดคุณชิแซ่บกว่าน,นี่ขนาดปิ้งยังแซ่บหละจืดกรอบๆเนี่ยนะน้อ no. จืดกรอบๆแจ่วหละค่ะมันสดดิมโพยเซ่บคุย ทุกคนสรุปแล้วบบมีไผมากินนําเนาะตัวเพิ่นกออกไปเวียกเพิ่นแล้วกันสันนี้ชิได้ไปฮับแม่ต้อมเพิ่นกไปกินอันต่ําน้ำมูเพิ่นอยู่นอกสุดท้ายเหลือแต่สองคนเนี่ยที่กินเนาะสำหรับคลิปนี้กะต้องได้ขอลาไปก่อนได้ทุกคนเพราะว่าสันนี้ชิไปฮับแม่แม่บบมีรถกับ ใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซ mm ับสไคร์แห้เดอร์เพื่อเป็นกำลังใจในะ mm hmm. การเห็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี